คนถ่ายทอดสดเรียบร้อย
เป็นใครกันสิ
เรียบร้อยละ
เป็นของ AIS ครับ
เอ
เป็น
มันจะมี
๊
AIS
AIS มี
ครับ
T Sport ช่องที่เราถ่ายทอดอยู่นี่แหละ
อ่า
แล้วก็ยังมีช่องอื่นๆฟรีทีวีอีกนิดนึง
มีนิด
อืม
นะครับ
นึงเป็นบางคู่นะฮะแต่ว่า
บางคู่
อ๋อ
ถ้าเป็นทุกคู่ก็จะเป็น
AIS
AIS
หลังๆนี่ตอนนี้คือเขาถ่ายจากไทยลีกใช่ไหมครับ
นะครับ ทีแรกมี True นะ
ครับเป็นไงบ้างฮะ
ทีแรกมี True แต่ว่าบังเอิญของ True กับ AIS เนี่ยก็เป็นคู่แข่งกันทางธุรกิจ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ก็ต้องเลือกเอา
ใช่ใช่
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ทาง AIS เขาก็น่าจะให้ข้อเสนอที่ดีกว่านะครับ
ครับ
อยากเรา
ก็มีหลายคู่อยู่
อยากชมพวกทีสองทีสามบ้างเหมือนกันนะ
มีหมดมีหมดมีหมด
มีหมดเลยใช่ไหม
มีหมดครับมีหมด
มีหมดครับ
โอเค
ครับ ที่สามมีไหมฮะที่สาม
เพราะ ทีสามก็พร้อมแล้วคือ อย่างโตโยต้าเนี่ยหันกลับมาสนับสนุนทีหนึ่ง
ครับ
อ่า
ใช่ไหมทีสองก็มีแล้วทีสามก็มีบริษัทแล้วไง
อืม
อ๋อ
มีคนมาสนับสนุนเขาพร้อมก่อนใครเพื่อนเลย
อ
อ๋อถ้าไม่มีเดี๋ยวทีมงานไป
ี
ไอ้จ๊อบจริงหรือเปล่า
อ่า เออ
แม่
เราต้องลุยกันบ้างแล้วล่ะพวกเรา
เรามาคุยเรื่องนี้ดีกว่านะครับทิติ
เออ ครับผม
ได้ที่ลงสักที
พันธ์พ่วงจันทร์ ไปไหนอ่ะ
ไป